กัน
แล้วคุณได้อะไรให้ลูกกินนะ
นี่ไง
ว้าว
นั่งลง
ของโปรดประโยชน์เยอะ
นั่งลง นั่งลง นั่งลงดีกว่านั่งลง
เอ อสั่งได้ เฮ้ย เด็กขึ้นมานี่ยังเห็ด นี่ไม่ยังเห็ด เราได้กินทุกปีแล้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ วิตามินซีนะครับจากคุณแม่หนึ่งสุดาพรไกรวาปีครับผมที่ ได้ส่งมาให้ เจ้าลูกชายนะครับผมขอบคุณอย่างสูงครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม กิจการเจริญรุ่งเรืองครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดี แม่ทุกท่านนะครับผมสวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้มิ่งมาเที่ยวป่าหางดีมิ่งไปไหน ฮะ อุ้ยอุ้ยเสียงกระดิ่ง โอ้ยจ้าเอ๋ผมอยู่นี่ครับพ่อ นี่ใจแห้งมันนี่ ดีใจแห้งไรคนดีใจแห้งมาดูหน้าตาคนดีใจมาก ตักจิไปทางไหนครับ ปลากระหอกครับ อะไรที่หลงป่าครับไปไกลไปได้ อะไรยังหน่อยอยู่ครับ มาตั้งไงโอ้ย มา ทำไรอ่ะ ทำไรครับ มิ่งมา มิ่ง มิ่งมาเร็ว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  นิ่งครับนิ่งเลย ไปใช้จะไปไหนไม่กล้าไปใช้หรอกครับ ลาปกล้าไปใช้หรอกพ่อ อย่าไปดีไก่ได้ลูกเด้ออย่าไปดีไก่เด้อ หลงแม่เด้อหลงแม่เด้อ อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละนี่ใกล้แม่นะลูก ในสิพักกลับบ้านแล้ว เงียบสงัดครับเงียบสงัด ถ้าช้างนิ่งจะรอฟังเสียงฮะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรปุ๊บก็จะหยุด แล้วก็ จะแง่หูฟังนะฮะ ถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติไม่มีอะไรก็จะกินหญ้ากินอะไรต่อไปแล้ว ครับช้างถ้าเป็นปกติถ้าเจอในป่าประมาณนี้ฮะแม่ลูกนี่อย่าไปอยู่ใกล้นะฮะ <laughs> เพราะว่าลูกจะ บางทีเขาอาจจะปล่อยลูกเขาไว้นะฮะบางทีนะ
อู้ เอานั่งลงนั่งลง เอานั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงเร็ว
ก็
เอานั่งลง
ระมัดระวังนิดนึงครับแม่ท่านใดที่ไป
นั่งลง นั่งลงเร็ว
หาของป่าครับ
เอานั่งลง เร็วๆกินนมเม็ดเร็วๆ
ทาง นี่ยังให้ผมไหมครับ
เอานั่งลง
แม่ยังไม่ให้ผมกิน
นั่งลง นั่งลง
ขนาดเลย
นั่งลง นั่งลงเร็วนั่งลงนั่งลงเออนั่งลงนั่งลง
<laughs> ยังให้ผมกินครับ
นั่งลงกัน นั่งลงกัน
แล้วคุณได้อะไรให้ลูกกินนะ
นี่ไง
ว้าว
นั่งลง
ของโปรดประโยชน์เยอะ
นั่งลง นั่งลง นั่งลงดีกว่าอ่ะนั่งลงเออเออเออ
สั่งได้
เออเออ
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวขึ้นมานี่
เอา
ทำไมแล้วเนี่ย
ตกลงเขามาเที่ยวป่าหรือเขามาปิกนิกอีหยังกันนี่
ปิกนิกปิกนิก
ฮะ มันน่าจะเป็นแบบว่าทริปแบบปิกนิกมากกว่านะคะ
เฉียบเฉียบ ช่องมาเร็วๆแม่ ช่องมาให้ผมเลย
โอ้ แต่ขอบอกว่ายุงเยอะมากเลยนะ
ยุงเยอะครับยุงเยอะพูดเลย
บินแบบ เข้าหูวือๆเลยแม่นี่แม่
มันเป็นแมงอะไรก็ไม่รู้
อื้อหือ
ฟินครับฟิน
เอาพามาเที่ยวป่ากับไปกิน
<laughs> ของป่าลูกไป
พืชป่าไปกินไม้ป่าว่ะ
เอามาเห็ดไป เห็นลงด้วย แม่ครับ เฮามาเฮ็ดหยังนี่ เขาพามาเฮ็ดหยัง แม่ก็บ่ฮู้คือกัน อยู่ซื่อๆก็มาลามแม่ไป <laughs> เป็นว่า คุยกันแม่ลูก <laughs> อยากกลับบ้านแล้วครับยุงหลายพอด ไป ยุงหลายหลายพอด
อยากให้มาสัมผัสกับธรรมชาติไง
ถ้าเจอครับแม่ซีถ้าเจอประมาณเนี้ย ถ้าเราเจอกระดิกหู ไปมานะฮะ หางก็ปัดนั่นปัดนี่แสดงว่าไม่ดุร้ายนะฮะก็ พยายามหลีกเลี่ยงอย่าเข้าไปใกล้แต่ก็ไม่ดุร้ายนะฮะ แต่ถ้าเจอแบบ หูตั้งนะฮะ ยืนนิ่งหูตั้ง แล้วก็
นิ่งใช่ไหม
ใช่ยืนนิ่งหูหยุดคือหูหยุดกระพือไงหูตั้งไง หูกลางออกเงี้ยอย่าเข้าใกล้เจียวถ้าเจอก็คือต้องรีบออกไกลๆเลยครับ บางทีช้างบางเชือกนี่มีความฉลาดมีความเจ้าเล่ห์เยอะ ดึงโซ่ไว้แบบ ดึงมาจาก ที่ตุ่มผูกให้มันตึงอ่ะให้มันหย่อนที่เองใช่ไหม ก็จะได้ไล่คนอื่นได้ไง
อันนี้ บอกกล่าวเป็นความรู้นะคะ
ครับผมถ้าเจอนะถ้าของป่า
โอ้แต่เพิ่นก็สิบ่เข้ามาดอกติป่า
ถ้าเป็นประมาณนี้ก็ไม่มีปัญหาเลยครับเนี่ย
มี
เดี๋ยวดูนะ
แม่ที่สิมาเข้าป่านี่เก็บเห็ดดิ
<laughs>
ไปว่ะ ได้อีหยังโอ้คุณตาได้เห็ดบ่
คุณตาได้อะไรโอ้ไปเอาอ้อยมาไหนเนาะคุณตาเนาะ ยังเหลืออีกเม็ดหนึ่ง ตาครับถาผมนะ ตาจะไปหายังครับถาผมนะ ผมไปน้ำ ตา ตาครับ ตามคุณตาไปแล้วฮะ เฮ้ยจะอยู่ได้ไกลขนาดไหนเนี่ย เฮ้ย นิ่งนิ่งนิ่ง ทำมันนิ่งทำมันนิ่ง มาไปแล้วครับนั่นหลังแม่ ผมมาไปแล้ว ช้างน้อยช้างน้อย กิน ตรงไหนก็ฟิน ตรงไหนก็ฟิน ไปลูกไปไปไปเร็ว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 คุณไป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 มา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 ไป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  คุณไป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  มีหยังมาล่อผมครับ ไม่เห็นมีหยังมาล่อผมนะนั่นนะ มีหยังครับ เอิ้นลามาเฮ็ดหยัง เอิ้นลามาเฮ็ดหยังครับ ไปฟังเสียงครางละเสียงคราง คุณนายก็จะครางไม่เห็นลูกนะฮะ บางทีช้างเขาจะชูงวงขึ้นสูงๆนะฮะ เป็นรับกลิ่นนะฮะรับกลิ่นนะครับผม ว่ากลิ่นมาทิศทางใด อันนี้คือ
มามามา
มาเป็นหมอ
เร็วมาเร็วมาเร็ว
นิ่งนิ่งอ่ะแค่ป้อนที มากินนะครับผมเมื่อท่านอยากกิน มาไปครับผม เราจะกลับหาแม่ครับ
โอ้ไม่ไปจริงๆด้วยเลย
ลูกลูกลูก ลูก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  แม่ครับผมไปเที่ยวข้าวหนึ่ง ลาประกล้าไปไกลดอก ผมกลัวคือกัน <laughs> หางดี น้องมิ่งจะไม่โตเนี่ยก็ดูนมไม่หางดีฮะ ดูครับแต่ละข้างฮะใหญ่ไหม ว้าว จะให้ดูฮะ ดูฝั่งต้องดูฝั่งนี้ครับ ดูครับเต่าเบ้อเลย ให้ลากินก็ให้ลากินจะให้ลานำไปใช้ไม่เย็นครับ ไม่เย็นครับ ไม่เย็นเฮ็ดเฮ็ดไม่เย็นเฮ็ดเฮ็ด นี่ไม่เย็นเฮ็ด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  ลาได้กินทุกทีละครับ หาเบิ้งหาเบิ้ง หาเบิ้งหาเบิ้ง เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เห็นไหมครับผม เห็นไหม หาเบิ้งหาเบิ้งลาได้กินที่ละ <laughs> ตกใจ <laughs> ตกใจเลยลาจะเดินเลยเมื่อกี้นี่ จระเข้พาดหางถ้าลาตะเลิดนี่ เออดูดูดู <laughs> ไม่กล้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ1ไลค์1แชร์นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับผมแจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณครับผมสำหรับทริปนี้ครับผมขอบคุณครับ